นะครับ บอกว่าที่ผ่านมา
วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณเวทีกลางชั้น สี่ ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ มูลนิธิสื่อสร้างสุขร่วมกับสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานี วี อาร์ Cable ที วี และห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ จัดเวทีเสวนาอุบลฟอรั่มครั้งที่ หนึ่ง ประเด็นจะพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างไรให้ยั่งยืน ภายในงานสัปดาห์หนังสืออุบลบุ๊กแฟร์ครั้งที่ สิบสาม เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเพื่อการพัฒนาท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีให้ยั่งยืน โดยมีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย นางธนพร ผุ่นเพิ่ม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี นางสาวนรินทิพย์น้อยวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี นางนภานรีโตแสง รองประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายสุทัศน์ตรียางกูลศรี รองกรรมการบริษัทสินทรัพย์ก้าวหน้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ดำเนินรายการโดยนายนพพรพันเพ็ง ประธานกรรมการมูลนิธิสื่อสร้างสุขอุบลราชธานี นางธนพร พูนเพิ่มกล่าวถึงการที่จะผลักดันให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองหลัก ท่องเที่ยวต้องมีองค์ประกอบที่ชัดเจน ต้องมีนักเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำกว่าปีละ สี่ ล้านคน ต้องสร้างแรงดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในบ้านให้มากที่สุดสำหรับผลงานล่าสุด ททท.จัดกิจกรรมเปิดชุมชนเมืองเก่า ริมมูล อุบลราชธานี สร้างกระแส ศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น และงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆ ส่วนปีหน้า ททท.จะประกาศแผนการตลาดท่องเที่ยวสีอีสาน บูมศรัทธา ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากสายมู ดูดวงโชคชะตาราศี โดยจะมีนักพยากรณ์โชคชะตาราศีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเป็นจุดขาย ซึ่งปัจจุบันมีโปรแกรมไหว้พระ สิบสอง วัด สิบสอง ราศี ผนวกเข้ากับอาหารพื้นถิ่น ที่จังหวัดอุบลราชธานีมีเอกลักษณ์จุดเด่นอร่อยและหลากหลายสำหรับนางสาวนรินทิพย์น้อยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ระบุบริษัททัวร์ในจังหวัดอุบลราชธานีที่จดทะเบียนปัจจุบันมี แปดสิบเจ็ด บริษัท นอกจากนั้นก็เป็นกลุ่มบริการรถเช่า รถตู้ทั้งรูปแบบบริษัทและส่วนตัวส่วนใหญ่มีสติกเกอร์การันตีคุณภาพ ส่วนการจัดทัวร์แบบแพ็กเกจยังมีสัดส่วนน้อย ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการอ่านประชาสัมพันธ์ แต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวลักษณะนี้มักจะข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาว นางณภานรีโตแสง รองประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า หอการค้ามีบทบาทต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งกิจกรรมระหว่างองค์กรเอกชน และกิจกรรมร่วมกับทางจังหวัดตลอด พร้อมกล่าวถึงปัญหาอุปสรรคที่ทางหอการค้า และภาคเอกชนต้องการให้มีการแก้ไข และพัฒนาเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกปลอดภัย และต่อเนื่องเพื่อสนองตอบการเดินทางแหล่งท่องเที่ยวจุดหนึ่งไปต่ออีกจุดหนึ่งเชื่อมโยงได้ง่าย ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวได้ง่ายขึ้น ด้านนายสุทัศน์ตรียางกุลศรีมองภาพรวมว่าการท่องเที่ยวอุบลยังไม่โดดเด่นพอ มีเพียงงานแห่เทียนเท่านั้นที่เป็นตัวชูโรง ส่วนประโยคที่ว่าอุบลเที่ยวได้ทั้งปี ตนเห็นแย้งว่าแม้จะโปรโมทเที่ยวได้ทั้งปี แต่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติบางแห่งยังมีข้อจำกัดด้วยฤดูกาลและสภาพแวดล้อม และระบบบริหารจัดการที่ยังขาดการบูรณาการของภาครัฐนอกเหนือจากสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้อ ยังขาดข้อมูลบริการนักท่องเที่ยวที่เป็นเอกภาพ ตนเองอยากเห็นข้อมูลการท่องเที่ยว และงานบริการที่เกี่ยวข้องแบบครบวงจร
งาน คือเดินเดินยังไงก็สนุกแล้วก็เดินยังไงก็มีความสุขและมีความรู้สึกว่าเดิน
ยกตัวอย่างนะคะ
ครับผม
เราทำในเรื่องของยุทธศาสตร์เราบอกบอกว่าเราอยากจะขับเคลื่อนเส้นทางการท่องเที่ยวทั้งหมดสี่เส้นทาง